สมาชิกไปที่ชุมชนงิ้วรายนะฮะเป็นชุมชนเก่าโบราณเดี๋ยวเราจะไปกินกาแฟโบราณกันที่นั่นนะฮะซึ่งเป็นทางผ่านขากลับ ติดตามมาเลยครับ
得不到你的爱情，像冬夜里没有光明。你不给我一颗痴心，
สวัสดีครับผมหนึ่งธุรารามนะครับ
像黑夜里。
สำหรับช่วงนี้ก็เป็นช่วง พามาที่
อร่อยนะ
ชุมชนโบราณงิ้วรายนะฮะ
ที่นี่กาแฟปั่น
สำหรับร้านนี้ชื่อร้านสุดยอดกาแฟโบราณ
เขาก็ติดอันดับเลย
ของซากูนะฮะ
ถ้า
ขนมปังสังขยา
โอเลี้ยงชาต้องร้านนู้น
ร้านนี้เท่าที่คุยกับเจ้าของร้านเนี่ยเปิดมาแล้วประมาณ200 ปี นะฮะ
แต่ปิดไป190
ปัง อันนี้ขนมปังนี่ก็ทำกันสดๆเลยนะฮะ ทำเสร็จแล้วเนี่ย เก็บไว้ประมาณ1 เดือนเห็นแกว่ายังไม่เสียนะฮะสามารถซื้อกลับไปทานที่บ้านได้
เนื้อมันไม่เหมือนขนมไข่นะเนื้อมันจะนุ่มนวลกว่า
อันนี้เป็นขนมไข่ของทางร้านนะฮะ เห็นเจ้าของร้านบอกว่านิ่มมาก
ชิมเลย
แล้วว่าตอนทำเนี่ย
ทำไมอร่อยให้
ทำด้วยหัวใจแท้ๆเลย
โอ้โหถูก
ขายเนี่ยไม่ได้หวังกำไร ชิ้นหนึ่งเนี่ย6 บาทต้นทุนนี้เขาบอก5 บาท 50 ตังค์นะกำไรชิ้นละ50 ตังค์เองนะฮะสามารถมาซื้อไปรับประทานได้ที่ ชุมชนโบราณงิ้วราย นครชัยศรี ตัดภาพไปที่หน้าคุณแม่ค้าหน่อยครับ
สู้ค่ะสู้
วัน